เพื่อนด่ากูข้างนอกอีก พิมพ์ด่าไอ้คิงพิมพ์ด่ากูยับเลยมึงรู้ป่ะคุณดู ผมโดนเพื่อนผมด่าข้างนอกอะพี่ผมก็ไม่อยากผมก็ผิดจริงอะมัน มันก็ต้องยอมรับแบบผมโดนพิมพ์มันพิมพ์นี่ไงมันไม่เชิงด่าหรอกพี่มันเชิงแบบว่าแบบมันเหนื่อยใจมันมากกว่าครับ
อ่า ถูกถูกถูก
ทิ้งอะ ใครมีไอ้พวกซื้อขายทักเฟซผมมาได้ปะ ไอ้พวกซื้อขายอะแบบข้างนอกประชาชนอะไรเนี่ย เป็นทางดีนะเอามาให้ผมก็ได้นะผมจะไปส่งให้นายก อืม มันจะได้หมดไปเว้ยไอ้เหี้ยมึงหากินกับเมืองอะมันมัน นี่ไป จะให้เวลาเคลียร์ตัวเองสองวันนะวันที่วันที่สิบเก้าคือต้องต้องเริ่มส่งเงินแก๊งส่งอะไรใหม่นะ
ครับพี่
ทำไมอืม ให้เคลียร์เวลาเคลียร์ตัวเองสองวัน
เอาตรงตรงนะ เฉยเฉยละเรื่องใบเป็นกันทุกสตอรี่
เออแต่แก๊งเราอะเอาตรงๆนะเว้ย เราเล่นทุก story จะมีใบอะทุกครั้งอะเขากับเราอะ มันเอาอารมณ์ข้างนอกมาใส่กันด้วยใช่ไหม
รออะไรอ่ะ
น่าจะเลยพี่
บัสเนี่ยต้องเงียบๆเลยพี่ไม่อยากเสียมึงไปนะเว้ยแต่ว่าแบบอยากให้มึงเงียบไปเลยอะบัฟได้เว้ยแต่อย่าอย่ารุนแบบให้มันรีใบไปก่อนนะเข้าใจปะ
อืม
มึงมีใบติดตัวอะแล้วมึงมีปืนสี่ด้วยอะน้อง เข้าใจเว้ยมึงทำเพื่อแก๊งเว้ยแต่ว่ามึงมึงควรแบบ มึงเป็นตัวหลักของแก๊งไปแล้วอะ ได้ยินไหม
ครับพี่
เออเพราะฉะนั้นมึงเข้ามามึงทำงานแก๊งเสร็จปุ๊บมึงก็หาเล่นปกติของมึงเว้ย ไม่รู้หรอกใครไม่ชอบมึงอะแต่กูชอบมึงแค่นั้นเอง
ครับ
ก็ควบคุมอารมณ์ตัวเองอะ
มึงปืนสี่กันแล้วอะ
อืม
ปืนสี่นี่คือก๊อตที่สุดแล้วนะในเมืองอะ
ไม่อยากให้พลาดเรื่องง่ายๆอย่างเงี้ย
Connected. Sound muted.
อ๋อเพื่อนสต stream อยู่นะ
พี่โทษครับพี่ปัง
ไม่เป็นไรน้อง ก็ต้องแบบพยายามผสมสติสติอารมณ์ตัวเองมากกว่านี้บัส รู้ใช่ไหม
ครับพี่ชาย
อืมไม่เป็นไร ก็ save save ตัวเองหน่อยแล้วกัน
โอ้ย ไปไหนกันหมดอ่ะ ตามให้หน่อยครับตามให้หน่อย
น่าจะไป reset
น่าจะ น่าจะกำลังมา
น่าจะ reset ตัวเองกันอยู่ครับ
มัน reset ตัวเองอะพี่มัน
อาบน้ำกินข้าวอะไรพวกนี้พี่มันน่าจะเหนื่อยกัน
หลายๆเรื่องแล้วพี่
เออเออเออ
อืม
บางคนก็น่าจะไปนอนแล้วอ่ะพี่
เออเออ
อืม เพื่อนด่ากูข้างนอกอีก พิมพ์ด่าไอ้คิงพิมพ์ด่ากูยับเลยมึงรู้ป่ะคุณดู ผมโดนเพื่อนผมด่าข้างนอกอะพี่ พี่เปา
เออว่าไงน้อง
แบบมันผมก็ไม่อยากผมก็ผิดจริงอะมัน มันก็ต้องยอมรับแบบผมโดนพิมพ์มันพิมพ์นี่ไงมันไม่เชิงด่าหรอกพี่มันเชิงแบบว่าแบบ
เออ
มันเหนื่อยใจมันมากกว่าครับ
ถูกถูกถูก
ทิ้งอะ
เรื่องแบบนี้มันมัน เอาจริงๆแล้วอย่างที่พี่เคยบอกแหละมันมันพูดกันยาก
ลองลองคุยกับฝั่ง อย่างพี่
ยังครับยัง
เอาฝั่งเราก่อนเอาฝั่งเราเขาไม่เขาไม่ได้เขาไม่ได้
อืม
โอเคโอเคโอเค
เหมาเหมาถึงไอ้นี่นะไอ้ไอ้ที่มันด่ามันด่าแค่แบบเออหมายถึงเราอะ ทำ มันเป็นทุก story จริงๆไว้ยพี่ผมแบบก็ควบคุมน้องไม่ดีด้วยแหละเอาตรงๆอะ
เออถูก
มันก็ส่วนหนึ่งอะ
ไม่ มันก็ จะว่าควบคุมน้องไม่ได้หรอกครับมันก็ มันอยู่ที่นิสัยส่วนตัวแล้วก็การควบคุมอารมณ์ณสถานการณ์นั้นๆด้วยครับ
ไม่ผมเคยให้สัญญาอาคิงแล้วว่าเล่นรอบหน้าผมจะไม่ผมเคยสัญญากับมันไงว่ารอบหน้าจะเออจะไม่ให้มีใบไงพี่เล่นแบบน้องจะอยู่ในกรอบอาจจะมีหลุดบ้างนะเพื่อนแบบคนนึงอะไรอย่างเงี้ยอาจจะหลุดแค่แบบ toxic อะไรอย่างเงี้ยเคยสัญญากับมันไว้ไง มันเป็นหน้าตาประเทศไง
เรา
SMD อ่ะ ต้องต้องมองในใน
ก็ ก็ก็ถูกมันเป็นหน้าตาประเทศเราเป็น
ในแบบนั้น
SMD ก็ถูกแต่เราสัญญากับเพื่อนอ่ะเราสัญญาในในนามแก๊งแล้วถ้าคนในแก๊งมันไม่ทำตามอ่ะมันมันผิดกฎเองอ่ะตอสใครจะไปช่วยวะ ใครจะช่วยได้อ่ะ เรื่องใบอ่ะ
อืม
อืม
มันก็ตั้งความหวังไว้สูงนะมันก็รักแก๊งนะขนาดเป็นนายกมันก็อย่ามันไม่ได้เข้าข้างเรานะพี่มันแบบเป็นกลางแต่มันก็แอบมองเราอะ
อย่าไป เออเออ อ๋อเราก็เป็นหน้าตาอย่างที่พี่บอกไงว่าอย่างอ่ะพูดตรงๆเลยคือเราก็เป็นอย่างตอนกันก็เป็นแบบเออเจ้าของอะไรเงี้ยมันก็ต้องแบบ ให้หน้าตาของเมืองหรือว่าหน้าตาของ SMD หรือหน้าตาของในประเทศอ่ะมันเป็นไปทางที่ดีการที่มี
อืม
story ทุกครั้งที่โดนใบอ่ะ คนอื่นเขาเขาดูเข้ามาก็อย่างที่บอกแหละ
ใช่อะหวานปากรูปปากรอเลยอะ
มัน มันก็หัวเราะมันก็หัวเราะเยาะเราอยู่แล้วอะ
หัวเราะอยู่แล้วพี่หัวเราะอยู่แล้ว
ใช่หรือแม้กระทั่งดราม่าเราเนี่ยก็หัวเราะเว้ยคนที่รออย่างที่พี่บอกแหละคนที่หมั่นไส้เรามีเยอะ
อืม ถูกไหมมีคนมันไส้เราเยอะไหมคนดู
ดังนั้นเนี่ย พี่ถึงบอกไงว่าเราอ่ะห้ามใครไม่ได้หรอกแม้กระทั่งเรื่องใบอ่ะ เราสัญญากับเขาไปแล้วแล้วถ้าน้องๆมันทำกันไม่ได้เองมันหลุดเองอะไรเงี้ยให้เราทำยังไงอะครับเราไม่ได้ตามเราไม่ได้ตามตัวติดตัวเขานี่
ถูกถูก ใช่ครับแต่ผมก็บอกน้องๆแล้วว่าเอออยากอยากอยากให้อันแบบเล่นแบบผิดถ้ารู้ตัวเองผิดตัวเองไปควรไปแจ้งกันเลยนะไม่ไม่อยากให้มานั่งพูดเหมือนแบบโดนกระไดมันเฮดมันก็เป็นเหมือนเดิมอ่ะพี่
อืม อืม
กูเดี๋ยวกูแจ้งมึงแม่งเลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูแจ้งนะ
อืม
อ่าถ้าไม่แจ้งก็รวบรวมฐาน ticket ไปแจ้งทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยโดนอีกแล้ว
โดนยังไงก็โดน ก็ไม่รู้ว่ามันมันน่าจะเดือดตั้งแต่ตอนบัฟตอนอะไรประมาณนี้แหละ
ผมว่าไม่ได้เบื่อเดือดเรื่องนั้น
อืมอืม
ผมว่าส่วนหนึ่งเดือดเรื่องน้องที่โดนแบนไป ฝั่งเขาอะนะ
ก็ด้วยก็คือเหมือนแบบอารมณ์แบบไอ้นี่ใช่ไหม
แล้วผมก็ก็ใช่ใช่ก็เหมือนผมอะแล้วผมไม่แค้นหรอผมแค้นนะพี่ผมโคตรเจ็บเลยนะเวลาน้องโดนแบนอะ
แค้นใช่ไหม อ่าอ่า อืม
แต่แบบไม่ได้เป็นพ่อพานะผมเก็บแต่ผมเก็บไว้ในใจแบบเจ็บนะแต่เก็บไว้ในใจแบบแสดงอาการออกนั้นแบบมาไม่ได้อะ
อืม เออเออเออ แสดงออกนอกหน้าไม่ได้เออเออเออ
ผมแบบ ใช่ครับแล้วผมเป็นคนรักน้องอยู่แล้วอะ น้องโดนใบอะแล้วผมมานั่งแบบเออไม่เป็นไรอะไรอย่างนี้หรอ
ซอสมันเกิดขึ้นแล้วอย่างที่พี่บอกแหละมันเกิดขึ้นแล้วถ้าคือ พี่ไม่อยากให้ตอนคิดมากว่าแบบเออทุกอย่างแม่งเกิดขึ้นไปแล้วเว้ยการที่เราไปคิดทบทวนไปคิดวนไปวนมามันมันเหนื่อยเปล่าเอาจริงๆน้องเราพูดไปแล้วน้องเราหลุดไปแล้วน้องเราอะไรไปแล้วก็ คราวเนี้ย มันก็เป็นเรื่องที่เราแบบควบคุมไม่ได้ ใช่ไหมครับเราควบคุมได้ครับเราควบคุมน้องไปแล้วแต่ถ้าน้องไม่เชื่อเราหรือน้องไม่ทำตามที่เราบอกเนี่ยมันคือเป็นปัญหาที่เราควบคุมไม่ได้พอเป็นปัญหาที่เราควบคุมไม่ได้ปุ๊บ
จริงจริงใช่
เราเครียดไม่มีประโยชน์เลยครับที่พี่พูดเพราะพี่เป็นห่วงอืม
แล้วปืนบวกสี่บางคนก็ปืนบวกสามบางคนก็มีดไม้อะไรอย่างเงี้ยมัน มันไม่ได้ขึ้นกันง่ายๆนะพี่ใครมองก็ขึ้นง่ายแต่เอาจริงๆอ่ะ
มันขึ้นยาก
อืม ไอ้ปากหลามอ่ะไม่เถียงอันนั้นขึ้นง่ายจริงแต่มีดพอจะมาเป็นไม้เนี่ยมึงหมดไปเท่าไหร่มึงใช้เวลาชีวิตมึงไปเท่าไหร่
อืม อืม
แค่มึงมานั่งเล่นเกมฟาร์มฟาร์มงอกงอกขึ้นไม้ขึ้นมีดอย่างเงี้ย
ก็ถูก ก็ถึงบอกไงว่าอ่า
แล้วมึงมาเล่นแค่ story เดียวแล้วแบบ
ว่าไป
มึงมึงก็ไปเลยอย่างเงี้ย
อืม ก็ถึงบอกไงว่าเวลาคิดอะให้คิดยาวๆ ไม่ให้คิดสั้นอะไรอย่างนี้กว่ามึงจะมีอาวุธขนาดนี้กว่ามึงจะอยู่ในแก๊งขนาดนี้กว่ามึงจะแบบเข้ากับเพื่อนได้ดีขนาดนี้มึงผ่านอะไรตั้งมาตั้งเยอะอาวุธอาวุธรถอะไรต่างๆนานา
ใช่ครับใช่
ไอ้เหี้ยแล้วเกมมันก็เป็นสิ่งที่พวกมึงแบบมีความสุขกับมันเล่นกับมันไม่งั้นไม่งั้นอะถ้าเกมไม่สำคัญจริงๆอะมึงจะเล่นแบบ ขนาดแบบมาตัวเปล่าแล้วขึ้นเป็นไม้มีดปืนได้ยังไงอะแล้วสุดท้ายเขาเรียกว่าตายน้ำตื้นมึงมาหลุดกับเรื่องโง่ๆหลุดกับเรื่องที่ไม่ควรจะหลุด อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มึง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 ก็ต้องยอมรับชะตากรรมมึงดิเท่ากับว่าสิ่งที่มึงทำมาไม่มีความหมายอะดิ
ใช่ครับใช่
อืม ก็คือรับสภาพอะพูดตรง
อืม
พี่ตอนเลขอะไรพี่
อืม
ผมสัญญากับเพื่อนไว้ไงพี่เจ็ดสามตัวครับ
เข้าใจครับว่าเรื่อง
สวัสดีครับ
อืมด่าผมยับอะ
เรื่องสัญญากับเพื่อนอะเข้าใจ
พี่มาสวัสดีครับมาเลยครับ
นี่ไงเขาลงมาแล้วนี่ไง
เพราะมันเป็นสิ่งสำคัญไงพี่มันถึงก็บอกแล้วมัน ดูนะมันก็ลำบากใจอะนะโทษนะเพื่อน
ตอนเรา เราเราสัญญากับเพื่อนอะเราเข้าใจเว้ยแต่ว่า อืมก็นั่นแหละ
ปวดหัวไงพี่
พูดยากว่ะเออเข้าใจเข้าใจเข้าใจมันพูดยากจริงว่ะถามอีกถามไอ้หมัดดิหมัดก็พูดยาก
ใช่ แต่ตอนเนี้ยกูว่ามึงโฟกัสแค่
อืม
น้องน้องก่อนดีกว่า เดี๋ยวกูเรียกสายฟ้ามาคุยด้วย จะได้จะได้
อืม
จะได้คุยกัน
อืม
อืม กูคิดว่าทุกคนอื่นอย่าส่งมึงส่งแค่น้องมึงก่อนตอนเนี้ย
เออกูก็ไม่คิดว่ามันมันจะหลุดขนาดนั้นไงไอ้เหี้ยแบบ
ก็ คนมันคนมันร้อนมันไม่มันไม่แปลกหรอก มึงก็เคยอยู่อยู่จุดจุดนั้นนะ
อืม
เพิ่งล่าสุดด้วย ถูกไหมมึงก็น่าจะเข้าใจ เออว่าคนที่มัน หัวร้อนอ่ะมันเป็นแบบไหน
เดี๋ยวบัตรเรียกสายฟ้ามาคุยเลยใช่ปะ
ใช่ครับพี่
โอเค
เออเรียกคุยเลยรอนี่เลย
ดีดีจะได้จบจบไปจะได้เคลียร์ใจเพราะว่าพี่มองว่าอย่างที่พี่บอกตอนแรกแหละว่า
บอกบอกแล้วอืม
มันเกิน มันเกินเลยเกินเลยเถิดมาเยอะละ
อันนี้หนักกว่าไดมอนด์เฮดไหมหรือว่าไดมอนด์เฮดหนักกว่า
อืม ไอ้ฟ้าไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตอนกับพี่เปาไปนู่นนะเดี๋ยวเดี๋ยวขอคุยกับไอ้ฟ้าก่อนเดี๋ยวฟ้ามันไม่ค่อยกล้าพูด
พี่ผมรู้สึกว่า
อ๋อได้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 
ถ้ามีเออถ้าถ้า
อันนี้หนัก
ได้ได้
มีคนอื่นอยู่เยอะอะ
หนักกว่าไดมอนด์เฮดนะพี่ต๊อบ
อะไรนะ
เออไม่ค่อยกล้าพูด
ไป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 
ผมรู้สึกว่าอันนี้หนักหนักกว่าไดมอนด์เฮดเลย
โทษมันก่อนโทษนะเพื่อน โกรธกูอยู่ไปนี่
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไม่เป็นไร ก็เรื่องใบมันก็ปล่อยให้มันเป็นตามตามหน้าที่ของนายกไป
เออ
ผมกำลังมาไฟฟ้าแป๊บนึง
คนดูคนคนดูบอกว่าอันนี้หนักกว่าไดมอนด์เฮดอีกเหรอ
กูก็ดูผ่านๆว่ะกูไม่ได้ดูแบบตลอดเวลาเลยว่ะนี่กูเคลียร์เรื่องเซิร์ฟต่ออยู่ไง จนแต่ก็รู้รู้รู้ทุกเรื่องนะแต่ไม่ได้รู้รายละเอียด detail เยอะขนาดนั้นอะ แต่รู้หมดเลย รู้ว่าเออเป็นยังไงกัน เพราะว่าสายเยอะไง พอใครเริ่มดราม่า ดูด่วน
<laughs> เออ
<laughs> มาเปิดเป็นช่องไฟฟ้า โอ้โห ไอ้อ้วน ไอ้เหี้ยโอ้
เออ ไอ้เหี้ยแบบผมเสียใจว่ะไอ้เหี้ย
พี่เปาแล้วพี่เปาคุยกับไฟฟ้าแล้วใช่ไหมครับ
คุย คุย
กำลังมา
ผมเสียใจนะแบบทำตามที่เพื่อน
message ใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่
บอกไม่ได้อะ
คุยแล้วครับมันก็พี่ก็บอกว่าเออ
ไอ้เหี้ยแบบเพื่อนบอกว่าไม่
พี่ไม่เป็นไรนะมันก็บอกว่าพี่ผมสนุกผมนับถือพี่เป็นพี่ชายเหมือนเดิมเล่นกันในเกมสนุกในเกมจบในเกมพี่
ใช่มันอารมณ์อารมณ์เกมพี่มันเป็นอย่างนั้นแหละถึงถึงเป็นผมอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็ด่าได้ผมว่ามันก็ด่าได้ปกติอ่ะ
ใช่ ใช่ ด่าได้หมดแหละ
เออมันมันเป็นในเกม่โลในเกมอ่ะ
แต ใช่ครับแต่พี่ก็บอกเขาเขามันก็กำลังจะพูดว่าเออมันก็กำลังจะขอโทษพี่หน้าสภาวันนั้นพอดีแต่พอดีมันมีเรื่องต่อมันก็เลยไม่ได้ขอโทษ
แต่ข้างนอก
อืม อืม
เออแล้ววันเนี้ยเหมือนน้องน้องพี่มันก็ไปแหลมใส่พี่ก็บอกเออพอแล้วพี่ก็ห้ามพี่ก็ห้ามน้องในแก๊งแล้วอะไรประมาณเนี้ยมันก็เลย ร้อนอย่างที่เห็นนั่นแหละ
กูเบื่อการที่คิงมาแล้วเรื่องจบด้วยพลังแห่งมิตรภาพ
อืม ใช่เพราะว่าพี่เองก็ เล่นในเกมจบในเกมอยู่แล้วข้างนอกมันก็เหมือนเดิมอ่ะ
สุดท้ายแล้วขยะยังซุกอยู่ใต้พรมเอาจริ
มันยังไงอ่ะมันก็ด่าในเกมอ่ะไม่งั้นพี่ก็ไม่ได้วิเศษขนาดไหนที่แบบเออใครจะด่าไม่ได้บ้าเปล่า
อืม โอ้โห โดเนทมากูเบื่อมากการที่คิงมาแล้วเรื่องจบด้วยพลังแห่งมิตรภาพสุดท้ายแล้วขยะยังซุกอยู่ใต้ผ้าห่ม เอ้ยอยู่ใต้พรม
ไม่มันโดนใบนี่ มันโดนใบนี่ มันยืนยันว่าโดนใบงั้นก็แจ้งกันเข้ามาดิ
เอ้ยไม่ใช่อย่างนั้นอืม
โดนทุกคนแน่นอนอันเนี้ย
ถูกอะไรครับโดจริงจริงครับโดไม่อะไรคิงมึงมึงอธิบายดิ มันมันโดนใบนะ
เออเรากูแค่มาสานกูไม่ได้สนใจอะไรนะสนใจแค่สายฟ้ากับตอนแล้วก็พี่เปาให้ให้ให้มันได้เชื่อมกันคนอื่นกูกูกูไม่ได้มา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 ไล่พูดอย่างนี้นะ เอาแค่คนที่ไอ้นี่มันมันจะได้ไม่ต้องไปโกรธกันข้างนอกเพราะเอาจริงๆอ่ะมึงรู้ไหมว่าตอสกับตั้มอ่ะเคยโกรธกันชุตีกันไปตีกันมาจนโกรธในทีเอสไม่คุยกันอ่ะเป็นเป็นสองเดือนอ่ะ
อืม นี่จริงอันนี้จริง
เออ อ่าอ่าเข้าใจ
คุยแบบขนาดนั้นพี่เปามันกลัวมันจะเป็นภาพนั้นไง
ไม่เป็นไม่เป็นสำหรับพี่ไม่เป็นพี่กับสายฟ้าไม่เป็นแน่นอนเพราะว่าพี่เข้าใจในมุมของมันน้องมาเล่นเกมพี่ก็เล่นเกมเรื่องปกติอยู่แล้ว
แล้ว
แต่ทุกอย่างโดนใบหมดโดนใบหมดก็แจ้งเข้ามาอันนี้มึงคุยกันแล้วนี่ใช่ปะ
นี่ไงก็โดนหมดเออ
ก็น่าจะเช้านี้แหละคิดว่าน่าจะลิตรก็ตุ้มเดียวเลยไม่รู้ว่าใครอะไรมั่งหรอกว่าแต่วันนี้เชลติกมาเนาะใส่เสื้อเชลติก
ไม่ไม่รู้อ่ะ คน <laughs> เสื้อที่ไหนมันไม่ใช่ เสื้ออะไรไม่รู้ เหมือนเพื่อนในสปอร์ติ้งไงเห็นมึงใส่